จีนถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับสองของโลกนะคะ คำถามคือเขากำลังจะก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่สาบสูญหรือว่า Lost Decade ไม่ต่างจากญี่ปุ่นหรือไม่ และอะไรคือสัญญาณที่เป็นสัญญาณเตือน รวมถึงจีนจะฉุดตัวเองให้พ้นจากปากเหวนี้ได้อย่างไร Wealth Story วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.
หลังจากที่จีนนะคะได้ตัดสินใจเปิดประเทศตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เศรษฐกิจจีนค่ะก็เติบโตได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ เฉลี่ยปีละประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ และทำให้ชาวจีนถึงกว่า แปดร้อย ล้านคนค่ะ สามารถที่จะหลุดพ้นจากความยากจนได้ เงินทุนทั่วโลกก็หลั่งไหลเข้าไปในจีนนะคะ และนั่นทำให้เศรษฐกิจจีนขยายตัวได้อย่างรวดเร็วทีเดียว และจนวันนี้ก้าวขึ้นมาเป็นกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางระดับบนที่สำคัญนะคะ จีนยังก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับสองของโลกเป็นรองเพียงแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองค่ะ แต่ดูเหมือนว่าช่วงเวลาทองของจีนจะจบลงไปแล้วนะคะ กับการเติบโตของเศรษฐกิจที่เคยสูงเฉลี่ยเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มจะลดลงมาต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยซ้ำจีนที่เคยเป็นเครื่องจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังเผชิญกับปัญหาหลายด้านทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ถือว่าจีนนั้นเผชิญกับวิกฤตนี้รุนแรงกว่าหลายประเทศ ตามมาด้วยฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่แรงกดดันจากสงครามการค้าและสงครามเทคโนโลยีกับซีกโลกตะวันตกค่ะ สัญญาณเตือนเหล่านี้นะคะทำให้นักลงทุนทั่วโลกต่างนึกย้อนไปในช่วงเวลาที่เรียกว่า Lost Decade ค่ะ หรือว่าทศวรรษที่สาบสูญ ซึ่งเคยเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลายคนตั้งคำถามนะคะว่าอาจจะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งกับประเทศจีนหรือไม่ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันนะคะว่า Lost Decade จะเกิดขึ้นกับจีนหรือไม่ และถ้าเกิดขึ้นแล้วนะคะอะไรจะคือผลกระทบที่ตามมา ฟันอยากพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูสักเล็กน้อยนะคะ ถึง Lost Decade ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นค่ะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจนั้นมีการเติบโตร้อนแรงอย่างมากทีเดียวค่ะ และทำให้ญี่ปุ่นค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา จนมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก แต่ในท้ายที่สุดกลับนำไปสู่ภาวะฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงตลาดหุ้นนะคะ ก่อนที่ Bubble Burst ฟองสบู่จะแตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นหล่นลงไปอยู่ในทศวรรษที่สาบสูญหรือว่า Lost Decade กินเวลายาวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีทีเดียว ถามว่าอะไรคือสาเหตุสำคัญของการเกิดฟองสบู่ในยุคนั้นนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นในเวลานั้นตัดสินใจผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน ด้วยการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ต้นทุนการเงินของทั้งประเทศลดลง และแน่นอนนะคะว่าเมื่อต้นทุนทางการเงินลดลง ผู้คนก็จะนิยมนำเงินไปหาผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรในภาคอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น แต่แล้วค่ะพอหลังจากฟองสบู่แตกนะคะ พฤติกรรมของคนญี่ปุ่นก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ เขาตัดสินใจลดการใช้จ่ายของฟุ่มเฟือย แล้วก็หันมาออมเงินอย่างมาก จนทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะคะเผชิญกับปัญหาเงินฝืดมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน และทำให้ จี ดี พี ญี่ปุ่นเองก็ขยายตัวเพียงแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาค่ะ ตัดภาพกลับมาที่เศรษฐกิจจีนในปัจจุบันนะคะ ต้องยอมรับว่านโยบาย Zero COVID ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีนอย่างรุนแรงทีเดียวค่ะ รวมถึงการเข้ามาควบคุมภาคเทคโนโลยีชั้นสูงด้วยกฎระเบียบที่เข้มงวด ก็ยิ่งซ้ำเติมปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างต่อเนื่อง และสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ถึงการบริหารจัดการเศรษฐกิจของจีน และทำให้ตลาดหุ้นจีนกลายเป็นหนึ่งในตลาดทุนที่ผลตอบแทนย่ำแย่ที่สุดในโลกโดยตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นจีนมูลค่าลดลงมากถึง หก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวค่ะ และในขณะที่ประเทศอื่นๆนั้นกำลังต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อ ตัดภาพกลับมาเศรษฐกิจจีนอยู่ในภาวะตรงกันข้ามเลยนะคะ จีนนั้นถูกหลอกหลอนโดยภาวะเงินเฟ้อตลอดทั้งปีที่ผ่านมา โดยจีนประสบกับปัญหาทั้งในฝั่งของดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ และดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะยิ่งทำให้เศรษฐกิจจีนยากที่จะเติบโตเพื่อหลุดพ้นจากภาระหนี้สินค่ะ ราดาริโอนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates ค่ะ เขาถือว่าเป็นผู้บริหารบริษัทจัดการลงทุนระดับโลก ได้เคยกล่าวเตือนเอาไว้นะคะ บอกว่าจีนในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในเชิงการเงินอย่างมาก เนื่องจากว่าผู้คนมีความมั่งคั่งลดลงจากปัญหาหลายด้านทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาอสังหาริมทรัพย์ที่ลดลงอย่างมาก ราคาหุ้นรวมถึงสินทรัพย์ลงทุนอื่นก็ปรับตัวลง เช่นเดียวกับเรื่องของการจ้างงาน และค่าตอบแทนของแรงงานก็ลดลงนะคะ รวมถึงปัญหาสำคัญก็คือหนี้และปัญหาภาคการเงินที่ตอนนี้หลายบริษัทรวมถึงรัฐบาลท้องถิ่นกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งถ้ารัฐบาลจีนไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างเหมาะสม ท้ายที่สุดแล้วนะคะ จีนอาจจะหลีกเลี่ยงปัญหาทศวรรษที่สูญหายหรือว่า Lost Decade ได้ยากทีเดียวค่ะ เรเดริโอบอกไว้นะคะว่าสิ่งที่รัฐบาลจีนต้องทำมีอยู่ สอง อย่างควบคู่กันไปค่ะ หนึ่ง ก็คือจำเป็นต้องลดอัตราส่วนหนี้ลงให้ได้ และ สอง คือต้องผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะในขณะเดียวกันจีนเองก็กำลังเผชิญกับภาวะสังคมสูงวัยที่กำลังสร้างปัญหาให้กับประเทศค่ะ เพราะว่าถ้าย้อนไปดูแล้วอายุเฉลี่ยของการเกษียณของคนจีนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสาม ปีนะคะ แต่อายุไขหรือกว่าคนจีนเขาจะจากโลกนี้ไปสูงถึง แปดสิบสี่ ปีทีเดียวค่ะ และนั่นเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนไม่มีรายได้ แล้วก็ต้องได้รับการดูแลยาวนานถึง สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นผลจากเรื่องของ One Child Policy หรือว่านโยบายลูกคนเดียว ซึ่งเข้ามากดทับด้วยนะคะทำให้ลูกหนึ่งคนก็ต้องรับภาระในการดูแลทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของเขายาวนานมากขึ้น มีหนึ่งบทความจาก Financial Times นะคะที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจชาวญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าริวทาโร่โคบายาชิค่ะ เขามีการวิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่ตกต่ำยาวนานถึงกว่า สามสิบ ปีนะคะ หลังจากที่เกิดภาวะฟองสบู่แตก และถ้ามองภาพเหตุการณ์ในครั้งนั้น ตัดภาพกลับมาที่จีนในปัจจุบันริวทาโร่บอกว่าบทเรียนที่จีนเรียนรู้จากญี่ปุ่นนั้นน่าจะมีสัก สาม ข้อหลักๆค่ะอย่างแรกคือเรื่องของโครงสร้างประชากรนะคะ จีนเองเนี่ยกำลังเผชิญกับภาวะประชากรที่เรียกว่าชราภาพหรือว่าประชากรสูงวัยคล้ายๆกับญี่ปุ่นเลยค่ะ ซึ่งนั่นจะส่งผลต่อการบริโภคและการลงทุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนที่สองค่ะก็คือเรื่องของระบบประกันสังคมนะคะ ซึ่งระบบประกันสังคมของจีนตอนนี้ถือว่ายังไม่แข็งแรงพอ จึงทำให้ประชาชนนั้นต้องเก็บออมเงินเอาไว้จำนวนมาก เพื่อที่จะดูแลตัวเองตอนแก่ และนั่นก็ส่งผลต่อเนื่องมายังการใช้จ่ายหรือการบริโภคให้ลดลงด้วยนะคะ พูดอีกในหนึ่งสองประเด็นนี้เปรียบได้กับจีนกำลังเผชิญกับภาวะแก่ก่อนรวย ตรงกันข้ามกับญี่ปุ่นที่เขารวยก่อนแก่ค่ะปัจจัยที่สามนะคะคืออัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวค่ะ ซึ่งจีนถือว่ามีอัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวจำนวนมากทีเดียวนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นปัจจัยฉุดรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจ เนื่องจากว่าถ้าคนหนุ่มสาวไม่มีงานทำก็จะไม่มีเงินในการบริโภค ก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจเป็นลูกโซ่ คำถามก็คือถ้าจีนอยากจะหลุดพ้นจาก Lost Decade ต้องทำอย่างไร ซึ่งในด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจญี่ปุ่นและจีนบอกว่าจีนควรเร่งส่งเสริมให้ภาคเอกชนมีความกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้น รวมถึงลดการควบคุมภาคเอกชนที่มากเกินไป และต้องปฏิรูประบบประกันสังคม และลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ รวมถึงเปิดประเทศให้มากขึ้น เพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาตินะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าสิ่งที่ตอนนี้จีนกำลังเร่งทำน่าจะมีสองอย่างสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็เปิดบ้านให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนมากยิ่งขึ้น โดยสรุปแล้วนะคะ สถานการณ์ในปัจจุบันปัจจัยที่คล้ายคลึงกันระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเกิด Lost Decade หรือว่าทศวรรษที่สูญหายครั้งใหม่ ก็คือฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงฟองสบู่ในตลาดหุ้น รวมทั้งพฤติกรรมของคนจีนค่ะ ที่ลดการใช้จ่ายลงอย่างมาก จนเริ่มเห็นสัญญาณของภาวะเงินฝืดเรื่องนี้นะคะ ดรอาร์มตั้งนิรันดรค่ะ เคยเปรียบเทียบว่าจีนกับญี่ปุ่นมีนัยหนึ่งที่อาจจะคล้ายกันก็คือความเสี่ยงเรื่องของ balance sheet recession หรือว่าแผลเป็นทางจิตวิทยาที่ญี่ปุ่นเจอมาก่อนค่ะ สิ่งที่ญี่ปุ่นเจอก็คือในช่วงทศวรรษที่สูญหายของเขา คนญี่ปุ่น นักธุรกิจญี่ปุ่น ประหยัดแล้วก็อดออม ไม่กล้าที่จะใช้จ่าย ไม่กล้าที่จะลงทุน เพื่อประคองทั้งชีวิตส่วนบุคคล แล้วก็ธุรกิจให้ไปต่อได้ในช่วงวิกฤต ซึ่งแม้เศรษฐกิจญี่ปุ่นจะกลับมาฟื้นตัวแล้ว หลายบริษัทและหลายครัวเรือนก็ยังติดนิสัยในการที่ประหยัดและไม่กล้าใช้จ่าย อีกนัยหนึ่งคนกลุ่มนี้เข็ดจากแผลเป็นในอดีต ซึ่งถ้าจีนเผชิญกับเหตุการณ์แบบนั้นก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจจีนฟื้นได้ยากพอสมควรเลยค่ะแต่อีกด้านหนึ่งนะคะ เศรษฐกิจจีนก็ดูเหมือนว่าจะแตกต่างไปจากญี่ปุ่นในอดีตเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะด้านความสามารถในการควบคุมนโยบายทางการเงิน รวมถึงการควบคุมความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งตอนนี้จีนทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ที่สำคัญการขยายตัวสังคมเมืองของจีนอยู่ที่ หกสิบ สามเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าญี่ปุ่นในอดีตที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จี ดี พี per capita หรือว่ารายได้ประชากรต่อหัวของจีนในเวลานี้ยังค่อนข้างต่ำนะคะ อยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ต่ำกว่าญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่อยู่ราว สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐค่ะ นั่นหมายความว่าจีนอาจจะยังพอมีศักยภาพในการเติบโตได้ดีกว่าญี่ปุ่นในอดีตที่เผชิญกับปัญหาในยุคนั้น แต่ก็มีอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันก็คือฟองสบู่ภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน ซึ่งดูเหมือนว่าณขณะที่เกิดเหตุขึ้นนั้น ฟองสบู่ของจีนจะลูกใหญ่กว่าญี่ปุ่นในอดีตค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะสะท้อนได้จากอัตราการว่างของอสังหาริมทรัพย์ที่จีนนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มี supply แต่ไม่มี demand นะคะ มีอสังหาอยู่ไม่มีคนเข้าไปอยู่เนี่ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ เมื่อเทียบกับญี่ปุ่นที่ราว เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและนอกจากนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะมีความสำคัญกับเศรษฐกิจจีน เพราะว่าคิดเป็นสัดส่วนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ขณะที่ความมั่งคั่งของคนเมืองของจีนเนี่ยนะคะก็อยู่ในอสังหาริมทรัพย์ราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ สุดท้ายแล้ว Wealth Story คงไม่สามารถฟันธงได้นะคะว่าจีนจะเผชิญกับภาวะ Lost Decade หรือว่าทศวรรษที่สูญหายเฉกเช่นที่ญี่ปุ่นเคยเจอหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจได้ก็คือวันนี้จีนพยายามสุดกำลังเลยค่ะ เพื่อที่จะดึงตัวเองให้พ้นจากปากเหว แล้วก็ซื้อเวลาไปได้ให้นานที่สุด
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. With access to privileged banking centers across the region, the best advice is built around what matters to you.